สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธิกาชาพิมล เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ระดับปริญญาโท ชั้นปีที่สอง คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดสามแปด ปัจจุบันประกอบอาชีพอาจารย์ประจำ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการจรัญสนิทวงศ์ เมื่อเข้ามาศึกษาในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สิ่งที่ได้รับก็คือความรู้ที่ตรงกับสาขาวิชา และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกิจกรรมที่นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือทางด้านโครงการคุณธรรมจริยธรรมในการพัฒนาจิตใจ สิ่งนี้เองที่ทำให้รู้ว่าการทำงานและการเรียนจะต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กับการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน หนึ่ง กิจกรรมโครงการเยี่ยมบ้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าห้าสอง ณ บ้านนักศึกษาในเขตกทม สอง กิจกรรมตรวจสารเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าห้าหก ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีจรัญสนิทวงศ์ สาม กิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าห้าหก ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการจรัญสนิทวงศ์ สี่ กิจกรรมหล่อเทียนเข้าพรรษา เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าห้าหก ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการจรัญสนิทวงศ์ ห้า กิจกรรมตักบาตรปีใหม่ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองห้าห้าเจ็ด ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการจรัญสนิทวงศ์ หก กิจกรรมอบรมพัฒนาจิต เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าห้าหก ณ วัดอโศการาม ลักษณะกิจกรรม อบรมพัฒนาจิต นั่งสมาธิฟังธรรม เจ็ด กิจกรรมอบรมพัฒนาจิต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าห้าหก ณ วัดสังฆทาน